รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปรากฏการณ์ Blue Power แรงจริง ประหยัดจริง ทะยานไปข้างหน้าอย่างเหนือชั้น ด้วยฟังก์ชันล้ำสมัย
คุณล่ะ Blue Power หรือยัง
Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ระบบไตเป็นระบบการทำงานสำคัญที่ช่วยกรองของเสีย ไม่ว่าจะเป็นสารพิษ หรือสารเคมีต่างๆ ออกจากเลือด แต่หากไตทำงานหนักมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดภาวะไตวายได้ ที่น่ากลัวคือ ภาวะไตวายเฉียบพลัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว มักจะเกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงไตไม่เพียงพอ หรือการสูญเสียน้ำและเลือดมากเกินปกติ โดยอาการไตวายเฉียบพลันนี้ เราไม่สามารถป้องกันได้100%แต่เราสามารถเรียนรู้สาเหตุและเฝ้าระวังได้ วันนี้ทางรายการได้รับความอนุเคราะห์จากแพทย์หญิงญาณสา จิตสุภารัตน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไต จะพาไปทำความรู้จักกับอาการนี้ให้มากขึ้นครับ
สาเหตุของการเกิดไตวายเฉียบพลันเนี่ยก็มีด้วยกันหลายสาเหตุนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยคือเกิดจากการที่มีภาวะขาดสารน้ำหรือว่าเสียเลือดนะคะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่ท่อไตเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ อันที่สองเนี่ยเกิดจากการได้รับยาหรือว่าสารพิษที่มีภาวะเป็นพิษต่อไตค่ะ อันที่3เนี่ยเกิดจากการที่มีการอุดตันของท่อทางเดินปัสสาวะหรือว่าท่อไตเองค่ะ อันที่4เนี่ยเกิดจากการที่มีการเกิดการอักเสบบริเวณที่หน่วยไตก็ทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ อาการของคนที่เป็นไตวายเฉียบพลันเนี่ยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ปวดศีรษะได้ มีคลื่นไส้อาเจียน ปัสสาวะออกลดลง หรือว่ามีปัสสาวะบ่อยมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าสังเกตปัสสาวะเนี่ยก็จะมีลักษณะของปัสสาวะเป็นฟอง หรือว่ามีปัสสาวะเป็นเลือดได้ค่ะ บางรายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของบวมร่วมด้วย โดยเฉพาะบริเวณบวมบริเวณรอบดวงตาขาและก็เท้าได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงมากๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็มีหายใจหอบเหนื่อยร่วมด้วยได้ค่ะ ก็การรักษาในเรื่องของไตวายเฉียบพลันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรักษาตามสาเหตุที่เราพบนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยเกิดจากไตวายเฉียบพลันเกิดจากการที่ขาดสารน้ำหรือว่ามีเสียเลือดเนี่ยเราก็จะให้สารน้ำหรือว่าเลือดเข้าไปเพื่อที่จะทดแทน แล้วก็ทำให้มีเลือดไปเลี้ยงที่ท่อไตมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจากการที่ยาหรือว่าสารพิษเนี่ยเราก็จะทำการหยุดยาหรือว่าหลีกเลี่ยงยาตัวนั้นๆ เพื่อที่จะลดการเกิดภาวะเป็นพิษต่อไตได้ค่ะ แต่ว่าในกรณีที่เราตรวจพบแล้วว่ามีการภาวะของเสียคั่งในร่างกายที่มากเกินไปเนี่ยก็จะทำการรักษาด้วยการฟอกไตค่ะ นอกจากนั้นจะทำการรักษาด้วยการประคับประคองอย่างเช่น ถ้าคนไข้มีอาการเรื่องของคลื่นไส้อาเจียน ก็จะให้ยา ลดการคลื่นไส้อาเจียนเพื่อบรรเทาอาการเหล่านั้น หลังจากที่เรารับการรักษาเรื่องของไตวายเฉียบพลันแล้วนะคะ อย่างที่กล่าวไปว่าเรารักษาตามสาเหตุค่ะ หลังจากที่เรารักษาตามสาเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพยายาม หลีกเลี่ยงในเรื่องของการทานสมุนไพรหรือว่าทานอาหารแปลกๆอย่างเช่นเรื่องของเห็ดนะคะ เพราะว่าเหล่านี้เนี่ยมันจะมีพิษแล้วก็ทำให้เกิดภาวะไตวายฉับพลันได้ค่ะ แล้วก็ไม่ควรจะซื้อยาทานเองนะคะ แต่ว่าถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องซื้อยาที่ร้านขายยาทานเองเนี่ยก็ควรจะ บอกเภสัชกรทุกครั้งว่าเรามีโรคประจำตัวอะไร หรือว่าเราทานยาอะไรอยู่บ้าง เพื่อที่จะให้เภสัชกรเนี่ยจัดยาที่เหมาะสมกับเราค่ะ แล้วก็หมั่นตรวจร่างกายโดยเฉพาะตรวจปัสสาวะ แล้วก็ตรวจค่าการทำงานของไตประจำปีทุกปีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพบว่ามีความผิดปกติเนี่ยก็ให้รีบมาพบแพทย์ค่ะ
ไตวายเฉียบพลันอาจจะดูร้ายแรง และส่งผลถึงชีวิตได้ หากได้รับการรักษาที่ไม่ทันท่วงที แต่ก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลกันครับ เพราะสมัยนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์กว้างไกล หากเข้ารับการตรวจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่เริ่มสงสัยว่าจะเป็นไตวายเฉียบพลันแล้วล่ะก็ การรักษาให้หายเป็นปกติ ก็สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน
ไม่มีที่ใดที่พลังความดีไปไม่ถึง ใหม่สุด Isuzu V-Cross Max 4x4 พลังดีเปลี่ยนโลก